เรื่อง อาหารสี่โดยอุปมา ข้อที่สามมโนสัญเจตนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็มโนสัญเจตนาหารจะพึงเห็นได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง ลึกเกินกว่าชั่วบุรุษหนึ่ง เต็มด้วยถ่านเพลิงที่ปราศจากเปลว ปราศจากควันมีอยู่ ครั้งนั้นบุรุษหนึ่ง ผู้ต้องการเป็นอยู่ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์มาสู่ที่นั้น และมีบุรุษ ที่มีกำลังกล้าแข็งอีกสองคน มาจับบุรุษนั้น ที่แขนแต่ละข้าง แล้วฉุดคร่าพาไปยังหลุมถ่านเพลิงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลบุรุษนั้น มีความคิด ความปรารถนาความตั้งใจ จะให้ห่างไกลจากหลุมถ่านเพลิงนั้น ข้อนั้น เพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า บุรุษนั้นย่อมรู้ว่า ถ้าเราจักตกลงไป ในหลุมถ่านเพลิงนี้ไซ เราก็จะพึงถึงความตาย หรือได้รับทุกข์เกียนตาย เพราะข้อนั้นเป็นเหตุดังนี้ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่า มโนสัญเจตนาหาร อันอริยสาวกพึงเห็นว่า มีอุปมาเหมือนหลุมถ่านเพลิงฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมโนสัญเจตนาหารอันอริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้ว ตัณหาทั้งสาม ย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้วด้วย เมื่อตัณหาทั้งสามเป็นสิ่งที่อริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้ว เราย่อมกล่าวว่า สิ่งไรๆที่ควรกระทำให้มากยิ่งไปกว่านี้ย่อมไม่มีแก่อริยสาวกนั้นดังนี้